เก็บภาพบรรยากาศทุ่งนายามข้าวแลงมาฝากครับ ก็เบิ่งเขาเจ้าเผาป่าอ้อย ลมกะด้อคือกล้าจูด บ่ย้านมันลามมาใส่หมู่เว้ย พู้นน่ะ เบิ่งใกล้ๆก็เป็นตาย้านอยู่เดะพี่น้อง คันมันลามมาแท้ๆดับบ่ฟังเลย ต้องเอิ้นดับเพลิงอย่างเดียว แต่ว่าเขาเจ้าก็เวียนไว้ดีแล้ววะจั่งกล้าจูดพู้นน่ะ เบิ่งไฟลุกดู ยามข้าวแลง ตะเว็นกำลังสิตกดินครับ เทิงงามเทิงเป็นตาย้าน ลุกแรงคักเว้ย ลุกแรงปานนี้มันสิเหลือบ่อ้อย บ่ไหม้เบิดบ่ ทุ่งนากลายเป็นป่าอ้อยเบิดแล้วล่ะครับ เหลือน้อยแล้วผู้เฮ็ดนา เขาเจ้าบ่กินดอกข้าว เขาเจ้ากินน้ำตาล งามไปอีกแบบหนึ่งครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ออกมาสาปลาอยู่นา เจ้าเผาไร่อ้อย เลยถ่ายรูปไว้เถอะเบิ่งหาเทียมันลามมาใส่นาเจ้าของ
โอ้กล้าจูด ถ้าอีเหียนแล่นออกมาทางเฮา
แล้วอะไรเหรอเฮา อยากจะมันออกไปแค่ทางไหน
ไหม้นากูเนี่ยแม่
แล้วแล้วว่ามุม คันหมาไปออกลูกเนี่ยหันหนีบ่เหลือเลยก่อน
อีหยังก็บ่ยังลูกพี่คันปาน
ตะวันบ่ล้มมือถือได้นี่ แต่ว่าเห็นออกมาทางเฮาแน่นอน อยากจะมัน